วันนะคะพี่ๆทุกคนพวกเราก็ให้ความอาหารน้องเมตตากับหายก็มีความสุขอย่างนี้ยค่ะเป็นประจำนะคะ
มีความสุข ทุกวัน
คุณพ่อมีความสุขไหม
หนูมีความสุขมาก
เนาะ
มันไม่อยากไปไหนแล้วอยากจะเมื่อไหร่
อืม
เมื่อไหร่อาจะถึงเวลาให้อาหารให้เมตตา
อืม
เราก็มานอนรอ
นอนรอ
อืมเอาจุบอีกจุบอีก
อ่ะจุ๊บอีกจุ๊บอีก
อืม
อืม
จุ๊บอ่ะจุ๊บ
โอ้โห
โอ้ อันนี้ รุนแรงมาก โมโหน่ะเหมือนกับว่าหืมให้จุบบ่อยแท้
อืม ตอบช้าเนาะ
เดี๋ยวหวาก็ใจเย็นๆตัวก็บอกให้อยู่ตัว
กินไปก่อน
รีบร้อนเนาะอ่ะจุบก่อนจุบจุบ
จบ
อืม
เอาดึงหน้าหน่อยดึงหน้าหน่อย
จุบคุณตาจุบคุณตา ดึงหน้าคุณตาหน่อยอืม
ดึงหน้าหน่อย อืม
อืม
ยังยังยังอ่ะเอาไปเอาไปแกะเองเลยถ้างั้นเอาไปเลย แกะเองเลยนะเคี้ยวบ้างไหมเนี่ย ดูท่าจะไม่ได้เคี้ยวเลยนะทุกคน
เดี๋ยวเคี้ยวกลืนเลยมั้งเนี่ย
อืมอ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บจุ๊บคุณตาก่อน
จบก่อนจบก่อน จบก่อน
จุ๊บจุ๊บ
อืม
เทคนิคดึงหน้าหน้าใสของแม่หญิง เทคนิค
โอ
อือหือเอาไปเลยรางวัลเทคนิคหน้าใส
้ อีกข้างนึง
เอาแค่ครั้งเดียวก็ได้
อืมอืม
อ่ะหอมแก้มไหมน่ะอ่ะจุ๊บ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 
โอ้
ปากจือจ้ะอ่ะ
นี่
อืม
นี่ กินแต่ของสดๆ กินแต่ของอร่อยๆ กินแต่ของมีวิตามิน
อ่ะจุ๊บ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 ก่อนจุ๊บจุ๊บ
อ่ากินแต่ของ กินแต่ของใหม่ ๆ
ปากบานหมดแล้ว
กินแต่ของสดๆ ไม่เคยให้กินถุงยางเลยพี่น้องเอ้ย
จุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บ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 มาจุ๊บ
ใครบอกว่าให้กินถุงยาง เลี้ยงมาอะไร เลี้ยงช้างกินถุงยาง
จุ๊บจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บ
แหม อย่างนี้รู้จักพูดได้เนาะคนเรา
ดูดออกซิเจนออกจากปอดไปเลยนะนี่
จุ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 
โอ้ดึงหน้าผากด้วย
โอ้
จุบหน้าผากอีจุบหน้าผาก จุบหน้าผากเอาหมดแล้วเหรอเนี้ยกำลัง
โอ
หมดแล้วหมดแล้
เพลินๆเลยนะ
้
วหมดแล้ว
พ่อเอา
ถุงหนึ่งนะเนี่ย
พี่ๆทุกคน
จุกไลค์กดแชร์ด้วย
โอ๊ย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อันนี้จุบจนปากบานหมดแล้วนะคะ
เมตตามหาเฮง กับคุณพ่อสมบูรณ์ร่วมศรี
ใช่ค่ะ
และแม่หญิงทินช้างเฮง
สุรินทร์ถิ่นช้างเฮง นะคะ
ก็กดไลค์กดแชร์ subscribe
เพื่อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย วันไหนเราได้ให้อาหารเมตตามหาเฮงมีความสุขมาก
ค่ะ
มีความสุขทุกวัน
ค่ะ เราก็ได้เงินนะคะ
อืม
มาซื้อผลไม้มาจากยอดวิวที่ทุกท่านดูนี่แหละนะคะ
ฮะ
ทุกคนจ๋าได้มาซื้อผลไม้รากไม้ให้กับน้องเมตตามหาเฮงกินนะคะ
ถึงไม่ถึงไม่มีอ่าช่วยเป็นเงินก็ให้ช่วยกดไลค์กดช่วยดู
ช่วยดูนะคะ ช่วยดู
เราจะได้เงินส่วนนี้จะเลี้ยงเมตตามหาเฮง
จ้ะ ใช่ค่ะ ทุกคนจ๋าเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้ด้วย
สำหรับคลิปนี้พวกเราไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ
bye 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 สวัสดีครับ